สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีเกาะนะคะ วันนี้นะคะ
อันนี้เป็น
อ๋อคุณอะไรนะ
เป็นออเดอร์ที่
คุณติ๊กกี้หรือตุ๊กกี้
คุณติ๊กกี้
ติ๊กกี้นะคะเลี้ยงขนมนะคะ
เออ
วันนี้ โอ้ก็ปกติก็จะเป็นน้ำแข็งใสเนาะแต่ถ้าท่านไหนที่ไม่ทานน้ำแข็งใสก็
ใช่ค่ะ แข็งใสก็เอาขนม
กินทุกวันแล้วน้ำแข็ง
ใช่
เอา
เออกิน
อ่ะเด็กหญิงไทยบ้านเอา
วันนี้กินขนม
รสหวานหน่อยติ
อะไรคะ
ถุงมา
รสหวานหน่อย
โอ
เอาเอาเอาก้ระสอบมา
เอากระสอบมา
โห
สอบมาใช่นี้อัน
เอา
อ่ะ
อ่ะ
แบบนี้ใช่ไหม
เอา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 
อ่ะถุงหยิบเองเลยค่ะถุงหยิบเองเลยเอา
เอาเอากระสอบให้ให้เด็กหญิงไทยบ้าน
ได้สามชิ้น
ใช
อัน่นี้ อันนี้ออเดอร์ที่เจ็ด
ขอบคุณคุณ
คุณติ๊กกี้
ติ๊กกี้มากๆนะคะ
อันนี้ออเดอร์ที่เจ็ด
เรื่องที่เจ็ด
ขอบคุณน้องติ๊กกี้
โอเค
เออ
ออเดอร์ที่เจ็ดอ่ะช่วยกัน
มาก
อ่าช่วย
จำนะ
ๆอ่ะออเดอร์
กันจำเด้อ
ออเดอร์ที่เจ็ดนะฮะ
แอนอยากเอาไอ้เนี้ย
ฮะ
อันหนูจะเอาอันเนี้ยหนูจะเอาอันเนี้ย
อ่ะ ก็ก็ฉีกฉีกถุงไหมอ่ะ
อ่ะอ่ะเนี้ย
ก็ฉีกถุงแล้วก็ดึงไงเออ
แม่ค้าแม่ค้าไปดึงไปไปฉีกถุงไปหน่อยแม่ค้า
อ่า ฉีกถุงแล้วก็ดึง
หนูจะเอาอันเนี้ยหนูจะเอาอันเนี้ย
อันนี้ใช่ไหม
ได้กี่อัน
ก็ก็ห่อละห้าบาท
ห่อละห้า
โอ
ไอ้ยี่สิบห้าบาทถ้า
บาท
้ย
ห่ออ่ะถ้าเอาอันนี้ก็สิบบาทห่อ
สิบบาท
อันนี้สิบบาท
หนึ่ง
อ่า
อื
ใช่ค่ะ
คืออันนี้เขาเรียกอะไรทองม้วนใช่ไหม
ม
ใช่
อันนี้สองห่อ
นะทองม้วนกรอบเจ้า
ทอง
เออเจ้า
นี้อร่อยมาก
ม้วนอร่อยนะ
ปุ๊เขาชอบมากปุ๊เขาชอบ
อืม
เพิ่ง
อืม
อร่อยมันกรอบ
มาใหม่นะฮะ
อ่ะอันนี้ก็
สดสดเลย
เออ
เป็นยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
แมน
อืม
เอาอะไรอีกห้าบาท
สแน็คแจ็คไง เนี่ย
แม่แจ็ค
เหรอ
รู้ไหมว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
เราได้รายได้ YouTube จากสแน็คแจ็ค
โอ้
โอ้
โอ
เพราะเป็นสินค้า
้
เอาเลยเอาเลย
แบรนด์เดียวที่ซื้อโฆษณาตลอดสามเดือน
โอ้
โอ้โห
เออเอาเอาเอาสนับสนุนที่
นะฮะ ให้เพื่อนเพื่อนเอฟ
ที่เราได้
ซี ทั่วโลกนะฮะ
อันนี้คือเราไม่แกะ
อุดหนุน
แจ็ค
อันนั้นก็อร่อยใช่อันนั้นก็อร่อยนมแท่งอ่ะ
อุดหนุนขนมสแน็คแจ็คกันนะฮะอันนี้บอกได้เลยนะฮะ
ไม่คือ
อร่อย
แจ็คเลย
คือเราไม่แกะ ออกเพราะว่าเราป้องกันฝุ่น
ใช่ค่ะ
ใช่ ให้เขาอยู่อย่างเงี้ยเลย
ครับ
เนี่ยนมแท่งก็อร่อยเหมือนกัน
แต่ใครอยากได้ก็แกะเอา
นะถ้าใครที่ดู YouTube ตั้งแต่มกราจนถึงมีนาเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าโฆษณาตัวเดียวที่วิ่งอยู่ทุกช่องเลย
เออ ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็คือ Snack Jack นะฮะ
อ่า
น่าจะเป็นงบหลายร้อย
อ่าแม่พี
นี่
ล้านนะฮะ
จะรับอะไรดีคะแม่พี
แล้วสแน็คแจ็ค
หนูก็จะเอาขนมค่ะหนูอ่ะ
โอ้หยิบถุงได้เลยค่ะเด็กหญิงพีค่ะเด็กหญิงพี
เอาขนมเหมือนกัน
เพราะว่าขนมหนูนิวหิวตอนไหนหนูก็แกะกินเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็
ใช่ใช่
นั่งวงกันแล้วก็
อ่ะ ขอบคุณ
อ่า
รวมกันแล้วก็กินด้วยกัน
ค่ะขอบคุณน้องติ๊กกี้นะคะมากๆเลยนะค
ค่ะ ค่ะวัน
นี่
ะ
นี้ย่ากินขนม
นะคะ โอ้นะคะแม่พี
ขนมค่ะ
เพราะน้ำแข็งใส
ก็
ขนม
กินเกือบทุกวันแล้ว
นี่นะคะ
ทุกวันแล้ว
ซ้ำซ้ำสำหรับวัยเราต้องรุ่นนี้
ว่าไทยบ้าน คุณ คุณติ๊กกี้
ติ๊กกี้เหรอ
นี่นะคะ
ติ๊กอ่ะอ่ะ
แล้ว
เออ
ขอขอบคุณคุณ
ก็
ติ๊กกี้นะคะ ที่มอบสำหรับสิ่งดีๆให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ที่โคกหนองนาด้วยนะค
ค่
ครับผ
ะ
ะ
ม
อ่ะ อันนี้ออเดอร์ที่แปด
แล้วก็นี่
ออเดอร์ที่แปด
นะของแม่พี่ออเดอร์ที่แปดแล้ว
นะ แล้วก็
ค่ะ
นะครับผม
โอ้เม็ดทานตะวัน
อ่ะ
เม็ดทานตะวันสิบ่บาท
นี
เม็ดทานตะวันสิบบาท
เฮ้ย กระทุงหนึ่งนะ
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วค่ะโอ้นี่นะ
นี่นะสิบสิบห้า
อ่ะถุงหยิบได้เลยค่ะ
คะ ค่ะนี่ของ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณติ๊กกี้นะ
เรานะคะก็ต้อง
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ครับขอบคุณเอฟ
มากมาก
ซี
คะคุณติ๊กกี้นะคะ
เลยค่ะทุกคน
ที่มาชมโฆษณา
ที่
นะค่ะ
ให้แล้วก็โฆษณาสแน็คแจ็คนะ
มอบรอยยิ้มให้กับทุกคนนะคะแล้วก็
ค่ะ
อิ่มท้องกันนะคะ
ขอบคุณ คุณ คุณติ๊กกี้เนาะ
ครับผม
ที่มอบสิ่งดีๆให้กับพวกเราที่นาทุกคนเลย
ใช่
วันนี้มีออเดอร์น้ำแข็งใสยี่สิบถ้วย ก็ถ้าใครไม่ทานน้ำแข็งใสก็รับเป็นขนมถุงละห้าบาทไป
ครับ
นะคะ ก็บางคนก็ทานน้ำแข็งใสทุกวันแล้วก็น่าจะ
อืม
เออเขาเรียกว่าพอเนาะ
อืม
นะคะ ก็เอาขนมไปทานบ้างนะคะ
จ้า
ครับผม
ค่ะก็
จ้า
เป็นออเดอร์ที่แปดแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกสิบสองออเดอร์นะคะ ที่
จ้า
เอาไปแจกกับทีมช่างนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณติ๊กกี้มากๆค่ะขอ
จ้า เดี๋ยวให้ให้น้ำมนต์อมหน่อย
ค่ะ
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 อ๋อได้ค่ะได้ให้ย่าเลือกเลยค่ะ
ย่าเลือกเลย
อย่านอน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 อะไร
อ่ะปลาเช่นอะไรนะ
เออ
จ้าห้าสิบบาท
อันนี้ให้น้องมุนน้องโอมนะคะ
มนโอม
อันนี้
เขาจะชอบปลาเส้น
เอานี่ไงพอดีเลยสอง
โอ้
พอดีเลยใช่ไหม
คนนี่ นี่
เป๊ะอะไรขนาดนั้น
เออ
น้องมนน้องโอมนะคะ
โอ
จ้าน้องม้นน้องโอม
แปดเก้าเหลือสิบเอ็ดออเดอร์ค่ะ
เป๊ะอะไรขนาดนั้นนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไป
นั่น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 
นี่ตอนนี้นะคะมินน้อยก็ใช้สิทธิ์นั้นทันทีนะคะ
มีน้อยกินอะไรคะ
นี่ <laughs>
มีน้อยได้อะไร
กินอะไรลูกหนูกินอะไรคะ มินน้อยกินอะไรคะ
แล้วเมื่อไรจะได้ไปเที่ยวบ้าน
โอ้โหไม่สนใจใคร
เป็นวันที่
อะไร
จริงเหรอ
เอาลงขยะสิลูกทิ้งขยะสิคะ
ปีนี้เราไม่เสนอ
ไม่เอาไม่เอาหนูต้องทิ้งขยะนะลูกโอเคค่ะคนเก่งไหนขยะอยู่ไหนคะนี่ไงอู้เก่งมาก เฮ้ยตบมือให้ตัวเองด้วยใช่เขาทิ้งไงลูกมันหมดแล้วก็ทิ้งค่ะ เก่ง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  เก่งจังเลย
ร้อนอยากกินน้ำอ่ะ
เดี๋ยววันนี้นะเราเอาพลอยมีอะไรไปฝากพี่หนิงลุงหนิง ไหน อ้วน ไหนมีอะไร โอ้มะขามสามรสกับมะละกอสุกนะคะทุกคน พอดีวันนั้นมา ลืม นั่งรถมาเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เลยอ้าวเฮ้ยลืมเลยแล้วนี้พอดีฝากเบนมานะคะทุกคนให้พ่อแทนฝากเบนเบนมา ให้ ไม่รู้ว่า น่าจะอยู่นะเพราะว่าเห็นรถอยู่ อ๋อก็หนูก็ต้องเรียกลุงหนึ่งก่อน ลุงหนึ่งอยู่ไหม
เออ
เออ
สวัสดีครับแป๊บนึงนะหนึ่งสอง <laughs> มากัน เออสวัสดีครับโอ้
สวัสดีค่ะพี่เน่ง
ครับผม
โอ้โอ้ โอ
กำลังจะออกไปพอดี้เลย
ย
บอกเอาของมาให้ ของใหญ่นี่เอง
ได้อะไรอ่ะ
ปิดเทอมแล้วเหรอแล้วน้องพลอย
อันนี้เป็นมะขาม
โอ
โอ้
พอดี้เลย แก้ท้องผูกพี่
ใช่ค่ะ
ครับ
อืมมันจะแก้ท้องผูกมันจะช่วยให้แบบ ถ่ายง่าย
หายง่ายเนาะ
อืม
อ่ะพี่เน่งมารับมะละกอค่ะ ของหนัก
<laughs> ของหนัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปิดเทอมหรือยัง
เออ
ปิดแล้วเหรอ
อ่า
ปิดเทอมแล้วปิดเทอมจะไปอยู่ที่ไหนนี่
อืมก็อยู่นี่แล้วก็อยู่บ้าน
โอ้วนวนเวียนไปมาเหรอ
เป็นไงขนมขายดีไหม
ขายครั้งเดียวหมดเลยทีเดียววันไม่ออก
ขายดี <laughs>
เปลี่ยนเป็นออเดอร์มะขามแล้วค่ะพอดีเอาทุนเอา
เดี๋ยวแป๊บเดียว
นี่
ทุนนั่นมาซื้อ
อ๋อ
พวกนี้ค่ะ
เป็นมะขามยังไงบ้างนะน้องพลอย
อ่ะอธิบายดิ
เป็นมะขาม
แตกต่างจากเจ้าอื่นยังไง
แต่ว่ามันอร่อยค่ะ
อ๋อมันอร่อย มันเหมือนกับแม่พีแกะเม็ดให้แล้ว
ใช่แกะเม็ดเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีมะขามสำรสมันจะมีอ่ะเกลือนิดนึงแล้วก็มีพริกนิดนึงแล้วก็น้ำตาลค่ะ
เดี๋ยวไม่เรียบร้อย อืม
เนาะก็เหมือนที่เราซื้อกินที่เซเว่นน่ะน้องเมย์
มันก็สะดวกเนาะไม่มีเม็ด
ค่ะแต่อันนั้นที่เราซื้อที่เซเว่นเนี่ยมันจะมีเม็ดแต่อันนี้เราแกะเม็ดให้เรียบร้อย
ครับ
อืม อันนี้สั่งได้ที่น้องพลอยเหรอ
สั่งได้ ทั้งสองค่ะ
ทั้งสอง
อ่ะว่าเอ่อว่าผู้ไทยหน่อย
อ่ะเอาพูดอ่ะอ่ะขายของ
ขายของหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นภาษาพูดไทยหน่อยเร็ว
ขายของหน่อยเอาไหมน้อง
คันเธอจะสั่งก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดห้าสอง สามสองหนึ่งเจ็ด โทษอีเธอ ศูนย์หกสาม แปดห้าสอง สามสองหนึ่งเจ็ด ค่ะ
โอ้
โอ้โหให้เบอร์โทรก่อนเลย
โคนอีกชื่อเหรอ
ค่ะทวนอีกครั้ง
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์อะไรเอาอธิบายสรรพ
อ๋อโคนอีกครั้ง
เป็นมะขามสามรสค่ะ
อืมรสชาติ
อืม
อ่ะกระปุกละเท่าไหร่
กระปุกละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ถ้าส่งก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมส่งค่ะ
อืม
อืม
อืม มีมีตลอดไหม
ก็
ช่วงนี้ยังมีค่ะแต่ถ้าหมดหน้ามะขามแล้วก็คือจะเป็นปีหน้า
อ๋อ
ค่ะ
หมดหน้ามะขามก็เป็นขายอย่างอื่นเนาะตามฤดูกาลใช่ไหม
ค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุก
สนุก
แล้วตังค์นี่ให้ใคร
เอาไว้
เอาไว้เอง
เอ้า พลอยเอาไว้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ มีกระเป๋าขายของอยู่
อ๋อมีกระเป๋าขาย
อ๋อ
อืม
ของเป็นกองกลาง
ค่ะ ค่ะ
ให้คุณแม่หรือว่าเก็บไว้
เอาไว้ค่ะ
เอาไว้เองอืมช่วยแม่แก่หรือเปล่าเนี่ย
อ่ะน้อง
นิดนึงค่ะ
อ่ะน้องเบ้นมีอะไรมาฝากลูก
โอ้
อ๋ออ๋อโอ้ขอบคุณนะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
จะบอกว่าอันเนี้ยที่แม่เบนให้คราวก่อนอะอยู่ได้เป็นเดือนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
ใช่